ลิ้นดำ ลิ้นดำเอ้ย ลิ้นดำเอ้ย ลิ้นดำ ลิ้นดำ ยินป่ะเนาะ ร้อนก็ร้อน ลิ้นดำ ลิ้นดำเอ้ย ลิ้นดำ จะได้ยินไหมเนี่ย ร้อนแดด ลิ้นดำ ข้ามไปหา อยากผ่านไร่เขาเลย แดดร้อน ลิ้นดำ ไอ้ลิ้นดำ ลิ้นดำ เงียบอีกแล้ววันนี้ แดดร้อน เล่นน้ำอยู่หรือเปล่าฮะ ลิ้นดำ ลิ้นดำ ดำเอ้ย ดำ ดำ ไม่ของมันเนาะเรียกไม่ได้ยิน มันแดด ลิ้นดำ ดำเอ้ย ลิ้นดำ แดดร้อนอย่างนี้ไปซุกอยู่ไหนแหละ ดำ เดินไปไหนล่ะ
เดินไปตรงโค้งช้างตรงบ้านตะเต็นนั่นแหละ
เดินมาจากไหน
เดินมานอกปืนนะตกรถ
อ้าว แล้วกัน
รถเมล์ไม่มีวิ่ง กูก็เลยเดิน
อะไรนะ
บ้านยายงามมันแหละ
มาจากไหนล่ะ
มาที่เมืองกาญ
อะไรไม่บอกเขาว่าเข้าโป่งช้างเขาก็วิ่งมาทางนี้แหละ
ใคร
รถเมล์
เขายังไม่มาเขาวิ่งเขานู่นหมดเลย กูก็เลยเดินมา
โอ้
ตรงบ้านตะเต็นเนี่ยตรงบ้านตึกบ้านยายงามมันแหละ
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปด้วยจะไปน่องปืนนี่
ครับไม่เป็นไรครับ
ข้าวมาให้มาเรียกก็ไม่มา
กัดไปนะ
ฮะ
กัดไหมพอเดินผ่านไม่ใช่
ไม่กัดลอกมา อันนี้มาบ้านไม่รู้นะ
ตัวใหญ่ปะ
เดินไปเถอะเดินไปเงียบๆไม่กลับ
ว่างั้นไปทางนู้นดีกว่า
อ้าวเดินไปเถอะไป ไปเถอะ จะไปนู่นเนี่ยมันวิ่งกันออกมาเยอะ นะ
แล้วเราไปเดินไม่กล้าไปครับกลัวไม่เคยมาอย่างนี้
ไม่ใช่รถไวเลอร์หรอกมาบ้าน มันเป็นพุ่งๆ ดำเอ้ยดำ ลิ้นดำ อ้าวจะเดินลัดไปไหนล่ะมันไม่กัดหรอก เดินบนถนนจะเดินลัดไปทำไม ดำเอ้ย ไอ้ลิ้นดำ เดินไปเถอะมันไม่กัดหรอก ไม่ทำอะไรมัน มากับใครจากเมืองกาญ
มาคนเดียวครับ
โอ้ มันก็เดินเก่งนะจากน้องปือมานี่ เจอแน่ลิ้นดำอะ ค่ะกลับค่อยกินแล้วกันลิ้นดำเอ้ย ข้าวจะเหลือบ้าง ไปส่งก็กลัวบีบคอเอา แกจะเหมือนขี้ยาจัง